สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมทนายพี วันนี้ผมจะพาทุกท่านจริงนะครับ ที่มีขายตามร้านยกตัวอย่างเป็น เราควรระบุเป็นชื่อจังหวัดด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นคำว่าวันที่นะครับ วันที่ตรงนี้คือวันที่ทำสัญญาฉบับนี้นะครับ เราสามารถทำสัญญานี้ย้อนหลังได้ ถึงแม้ว่าผู้กู้จะได้รับเงินไปก่อนหน้านี้แล้ว เราสามารถทำย้อนหลังได้ ตรงนี้เราก็ระบุไปนะครับว่าทำเมื่อวันไหนนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นวันวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ส่วนต่อมานะครับคำว่าข้าพเจ้าคือชื่อของลูกหนี้ก็คือผู้กู้นะครับ ที่ได้รับเงินไป ผมจะใช้ชื่อว่านายประยงนะแล้วกันนะครับ จันทร์อังคารนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็ระบุอายุนะครับ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี ข้อความต่อมานะครับ ได้ทำหนังสือสัญญากู้ยืมเงินให้ไว้แก่ ตรงนี้ระบุชื่อเจ้าหนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่าผมเป็นเจ้าหนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อเจ้าหนี้ไป ในสัญญาจะเรียกว่าผู้ให้กู้นะครับ นายพัชรพล พวงสุนทรนะครับ มีข้อความสัญญาดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อผู้กู้ก็คือลูกหนี้อีกครั้งนะครับ นายประยง จันทร์อังคารนะครับ ได้กู้เงินของก็ชื่อผมอีกครั้งนะครับ ชื่อเจ้าหนี้ผู้ให้กู้ นายพัชรพลนะครับ พวงสุนทร ส่วนสำคัญตรงนี้เขียนว่าได้กู้ยืมเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ ให้ใส่เป็นตัวหนังสือนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง หกหมื่น บาทถ้วน ให้เขียนคำว่าถ้วนด้วย ตรงนี้ระบุเป็นตัวเลขนะครับ หกหมื่น บาท ด้านบนตรงนี้ผมเขียนเลขไทย อันนี้เขียนเลขอาราบิก จะจะยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็ข้อความว่าข้าพเจ้าได้รับเงินไปครบถ้วนเสร็จแล้วตั้งแต่วันทำสัญญานี้ ข้อสอง เพื่อเป็นหลักฐานในเงิน ซึ่งข้าพเจ้ากู้ไปนี้ ข้าพเจ้าได้นำสิ่งใดมอบไว้ให้ ส่วนใหญ่นะครับ ลูกหนี้ก็จะมอบทรัพย์สินไว้เป็นประกันนะครับ เช่น โฉนดที่ดิน หรือคู่มือจดทะเบียนรถอะไรต่างๆ เราสามารถระบุลงไปได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นโฉนดที่ดิน ที่ดินสปก.ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทรัพย์สินอื่นๆ อันนี้เราระบุได้นะครับ แล้วก็ หลักๆนะครับ ข้อสามก็จะมีเขียนว่าจำนวนเงินซึ่งข้าพเจ้าได้กู้ไปนี้จะนำมาชำระให้แก่ท่าน ท่านก็คือเจ้าหนี้นะครับ ให้เสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ ตรงนี้ต้องระบุ วันชำระหนี้ วันสุดท้ายด้วยนะครับ หรืออาจจะจะไม่ระบุก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกหนี้กับเจ้าหนี้ ตรงนี้ ผมเริ่มทำสัญญาเมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม วันสุดท้ายอาจจะให้ ชำระหนี้ทั้งหมด คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีหน้าก็ได้ครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ข้อสี่ครับ ข้าพเจ้ายอมให้ดอกเบี้ย ตรงนี้นะครับ ต้องระบุดอกเบี้ยตามกฎหมาย กรณีที่ผมเป็นเจ้าหนี้ เป็นบุคคลธรรมดา เรียกดอกเบี้ยได้สูงสุดแค่ร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ คิดเป็นต่อเดือนก็คือร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะครับ ตรงนี้เขาจะนิยมเขียนดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ ก็เป็นร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ ตรงนี้จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เจ้าหนี้ก็จะไปคิดดอกข้างนอกเอา บางทีก็เกินกฎหมายบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ ขึ้นอยู่กับลูกหนี้ แต่ปัจจุบันก็จะมีพรบคุ้มครองลูกหนี้นะครับ เรื่องที่เจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยเกินกฎหมาย อันนั้นก็ไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตรงนี้เราจะระบุดอกเบี้ยหรือไม่ก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีว่าสูงสุดก็คือร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับ คิดเป็นต่อเดือนก็คือร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ลูกหนี้ตกลงจะให้ทุกเดือนไปจนกว่าจะนำเงินต้นนะครับ มาส่งจนครบถ้วน ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ก็จะเป็นข้อความทั่วๆไปนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ลงลายมือชื่อผู้กู้นะครับ ผู้กู้ก็คือคนที่เอาเงินไปหรือเรียกว่าลูกหนี้เนี่ยต้องเซ็นชื่อตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ ต้องเซ็นชื่อด้วย ถือจะเป็น สัญญากู้ยืมเงินที่ครบถ้วนนะครับ นอกจากที่เราระบุข้างบนทั้งหมด เป็นสาระสำคัญนะครับ อันนี้ผู้กู้ก็เซ็นชื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนายประยงจันทร์อังคารก็เซ็นชื่อไป แล้วก็เป็นชื่อของผมข้างล่างคือผู้ให้กู้เจ้าของเงิน หรือเรียกว่าเจ้าหนี้นะครับ ผมก็เซ็นชื่อนะครับ แล้วก็พยานสองคนข้างล่างเนี่ยจะมีหรือไม่ก็ได้นะครับ กฎหมายไม่ได้บังคับ การฟ้องร้องเนี่ยขอให้มีแค่ลายเซ็นผู้กู้อย่างเดียวก็เพียงพอครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องมีชื่อพยาน แล้วก็ ชื่อผู้ให้กู้ ครบถ้วนจริงๆไม่จำเป็นครับ เราขอให้มีลายเซ็นผู้กู้ก็คือลูกหนี้ ต้องมีลายเซ็นผู้กู้กับลูกหนี้นะครับ อันนี้สำคัญมาก ส่วนอื่นๆนะครับ ในคลิปวิดีโอเนี่ยผมได้ติดอากรสแตมป์ให้ทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ กรณีที่มีการฟ้องร้องคดีต่อศาลนะครับ การติดอากรสแตมป์ก็คือ วิธีการติดก็ติดด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขีดค่า อากรสแตมป์ทุก สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทต้องติดอากรสแตมป์หนึ่งบาทนะครับ ตามตัวอย่างผมให้กู้ไป หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทก็จะต้องติดอากรสแตมป์เท่ากับ หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น บาท ก็จะติดเท่ากับ สามสิบ บาทแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะติดเกินนะครับ เผื่อไว้อย่างตัวอย่างผมติด อันนี้ผมติดพอดี สามสิบ บาท บางคนก็ติดเกินก็ได้ครับ ให้มันเป็นเศษหน่อยก็ได้ อันนี้เป็นการเก็บภาษีรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ทางเจ้าหนี้เนี่ยมีหน้าที่ต้องเอาอากรสแตมป์มาติดนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมก็คือกรณีที่มีการฟ้องคดีต่อศาลนะครับ เราจะฟ้องคดีลูกหนี้ได้ เราดูที่สถานที่ทำสัญญาเป็นสำคัญนะครับ กับภูมิลำเนาของ ลูกหนี้นะครับ ซึ่ง วิธีการฟ้องเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างยาวนะครับ ผมจะนำมาพูดไว้ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ